คุณอลงกรณ์พลบุตรครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งประธานคณะทำงานแก้ไขปัญหาผลไม้ล่วงหน้าในคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือฟรุตบอร์ด บอกว่าภายหลังลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานขององค์การตลาดเพื่อเกษตรกร และการบริหารจัดการตลาดสดของอตก ก็ได้มอบนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อที่จะผลักดันการบริโภคผลไม้และผลผลิตทางการเกษตรของไทยพร้อมกับมอบหมายให้อตกเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางผู้ประสานงานระหว่างตลาดสินค้าเกษตรทั้งหมดทั่วประเทศเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันการบริโภคผลไม้ไทยแล้วก็มีการนำผลไม้ไทยให้ไปบุกตลาดออนไลน์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศรวมทั้งในส่วนของการทำการตลาดออฟไลน์ให้มีการดำเนินการเชิงบูรณาการความร่วมมือกับภาครัฐด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ขอให้อตกพัฒนาแล้วก็ปั้นแบรนด์อตกให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและก็ระดับสากลเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรรวมทั้งเป็นแบรนด์การันตีคุณภาพสินค้าเกษตรของประเทศไทยและก็ยังถือเป็นการเพิ่มจุดจำหน่ายและกระจายสินค้าเกษตร เป็นช่องทางการ กระจายผลผลิตให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงครับนอกจากนี้ก็ยังมอบหมายให้อตกเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนรวมทั้งสนับสนุนตลาดเกษตรกรในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อมากที่สุดด้วยครับ คุณอลงกรณ์เองยังบอกนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลผลไม้ภาคตะวันออกซึ่งก็ถือเป็นฤดูกาลใหญ่ฤดูกาลแรกของปี จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของลำไยภาคเหนือและลงไปที่ผลไม้ของภาคใต้นะครับก็ต้องทำงานเชิงรุกร่วมมือกับทุกภาคส่วนตามนโยบายและก็ข้อสั่งการของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ในการที่จะเพิ่มการบริโภคผลไม้ในประเทศไทยจากร้อยละ สามสิบ ให้เป็นร้อยละ สี่สิบ ก็เพื่อลดความเสี่ยงกรณีที่จีนนะครับซึ่งเป็นตลาดผลไม้ใหญ่ที่สุดของไทยเนี่ย ถ้าหากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ ปรับตัวได้ทันนะครับต้องทำให้เข้มงวดมีมาตรการ ที่เข้มข้นขึ้นนะครับเนื่องจากจีนเนี่ยตอนนี้ได้ตั้งมาตรการซีโร่โควิดขึ้นมา ทางด้านของคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือฟรุตบอร์ดเนี่ยนะครับก็มีมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความร่วมมือและความเข้าใจ กับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรณีการปิดหรือเปิดด่าน รวมทั้งมาตรการป้องกันและการปนเปื้อนเชื้อโควิดตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับมีการเร่งเปิดบริการการขนส่งผ่านเส้นทางรถไฟลาวจีนการขยายตลาดทุเรียนไปยังตลาดรองอื่นๆด้วยการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับรวมทั้งการจัดเก็บผลไม้ระบบสต็อกแล้วก็มี แผนพัฒนาห้องเย็นด้วยไนโตรเจนเหลวอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียสซึ่งจะสามารถเก็บได้นานกว่าหนึ่งปีครับและก็คงสภาพเดิมได้กว่าร้อยละเก้าสิบเมื่อคืนรูป รวมทั้งมีการกำหนดเป้าหมายให้เพิ่มการขนส่งทางเรือเป็นร้อยละห้าสิบห้าทางบกเนี่ยก็เพิ่มเป็นร้อยละสี่สิบนะครับส่วนทางรางก็คือรถไฟลาวจีน รวมทั้งทางอากาศ ก็รวมกันนะครับร้อยละห้าแล้วก็จะเพิ่มการบริโภคภายในจากร้อยละสามสิบเนี่ยให้เป็นร้อยละสี่สิบส่งออกร้อยละหกสิบนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ราคาทุเรียนในขณะนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยราคาทุเรียนที่ สวน ของเกษตรกรขายได้เฉลี่ยหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแต่ถ้าเป็นเบอร์ A เบอร์ เอ บี ก็ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทถ้าไปขายที่ลงก็อาจจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทก็ขึ้นกับเกรดแล้วก็คุณภาพนะครับก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับแล้วก็ดีกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว